สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผมเอ้ยโยโย่ ประเดิมงานแรกครับ <laughs> เปิดหัวก่อนเขาเลยวันที่สิบกันยาครับวันนี้ ลองรถแล้วเซคริต ร้อยห้าบ้าพลัง โอ้ โอ้งาแต่งข้างนึงว่างาเดิมข้างนึงว่ะ ไปครับเดี๋ยวไปดูหน้างานกันว่า จะข้าวจะงามไหม ผมก็ยังไม่เห็นหน้างานนะเพิ่งตามมาโอ้ป๋าตามมา ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน โอ้เดิมงานเลยก็อีจวดนะเพิ่นเนี่ย ไปครับ
หน้าถอยมุกถอยโปรย
อ๋อ ได้เวลาแล้วครับ
เนี่ยเห็นแต่ตำตำเนี่ยถ้าธรรมดานี่
ซุนอันนี้เขาเรียกข้าวอะไร
เท่าไรอ่ะ
ข้าวไร่เหรอ ประมาณ นี่บ่ถึงนี่บ่
เนี่ยเห็นแต่ตำตำเนี่ย
อ๋อ
เดียวแหละเต็มอุ้ม
ประเดิมแล้วครับ เจ้าแรกแหกมัน <laughs> ไปสุญญานฝนแล้วครับตอนนี้เอา มันมันครับ โอ้สุนฝนมาแล้ว <laughs> ฝนมาแล้ว โอ้เรียบร้อยหน้าแรกว่าแรกครับ <laughs> อ่ะ อย่าเพิ่งตกแล้วกัน เปิดฤดูกาลก่อนเขาเลยไม่ใช่ซุนนี่ เป็นนี่ครับข้าวไร่ข้าวไร่เขาว่าข้าวไร่ ไปเดิมงานแรกครับ ชาวบ้านเขายังเขียวอยู่เลย <laughs> แต่ข้าวไร่พวกข้าวอายุสั้นๆสามเดือนอะไรแบบนั้นมันจะสุกไวนะครับไอ้พวกข้าวเตี้ยๆจะสุกไว อ้าวฝนมาแล้วครับ <laughs> ทุกคนเห็นเม็ดฝนไหมปล่อยๆมาแล้วครับ ข้าวมันต้นต้นเล็กต้นเตี้ยครับ แล้วถ้า ตัด ยันสั้นๆนะ แบบไม่ได้ตัดยาวนะตัดนู่น ถ้าตัดสั้นๆพวกนี้มันจะกองครับแล้วมันจะไม่ค่อยเข้ามันจะเข้ามันจะรอเพื่อนมันดันเข้าพอเข้าเข้าเป็นก้อนประมาณนี้แหละติดแล้ว อุ้ย โดนอะไรวะ โดนไม้หรือเปล่า อารมณ์เหมือนเกี่ยวข้าวนาปังพี่น้อง <laughs> ต้นเตี้ยๆครับ ข้าวสั้นๆแบบนี้ ก็ บางทีก็จะเข้าเป็นก้อนนะเพราะว่าเราตัดสั้นครับ มันต้องรอเพื่อนมันดันเข้า ต้อง เกี่ยวต่ำๆนิดนึง ถ้าเกี่ยวเอาแต่คอรวงนี่อันตรายเหมือนกันนะ ก็อารมณ์เหมือนเกี่ยวข้าวนาปังแล้วครับ วันนี้ประเดิมงานแรกครับ รอบแรกก็จะช้านิดนึง เป็นเรื่องปกติแหละพอเปิดหน้าได้แล้วก็จะเริ่มง่ายครับ นี่เป็นการเทสรถ เทสรถเทสรถ นี่ครับมันจะมันจะรอครับมันพอเราตัดสั้นอ่ะมันจะรอให้เพื่อนมันดันเข้าครับ อ๋อ หน้าแรก หน้าแรกก็ต้องทำใจนิดนึง เห็นไหมพอตัดสั้นมันก็ต้องรอเพื่อนอุ้ย เอาไปเรื่อยๆลูกพี่เดี๋ยวหน้าต่อไปก็ง่ายแล้ว โอ้ เรื่อยๆเรื่อยๆ หน้าเปิดรอบแรก <laughs> หน้าต่อไปสงสัยต้องไถดินไปเลยแหละ ดูทรงแล้ว แหมมันได้กลิ่น ของฟางสดอะทุกคน ได้กลิ่นของฟางใหม่ฟางสดแม่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ว่ามันจะทันผลไหม อ้าวติดแล้ว มันรอครับ เดี๋ยวรอดูรอบต่อไป ติดแล้วครับติดคอ รอบสองเอาไป โอ้อาคริต ข้าวเตี้ยๆอย่างนี้บอกเลยว่าไม่หมูนะครับ <laughs> เกี่ยวไม่เป็นนี่ แรกๆผมไปเกี่ยวนาปังก็โอ้โหเกี่ยวติดเกี่ยวติดเหมือนกันครับกว่าจะ กว่าจะเป็นเหมือนกัน อันนี้เจ้าของเขาบอกว่ามันก็ทรงๆเหมือนข้าวนาปังครับไม่รู้แกได้ข้าวพันธุ์มาจากไหนนะ โอ้โอ้โอ้ ข้าวเป็นก้อนครับ เอออากฤษเอ้ย มันอีเลวไอ้เขาบ่ที่ฝนที่ตกเลยดิ ไอ้ข้าวเล็กๆนี้มัน ไอ้จริงๆแล้วมันก็ มันไม่ได้เกี่ยวเหมือน ไม่ไม่ได้เกี่ยวง่ายเหมือนข้าวยาวนะครับ เห็นไหม ขนาดว่ารถดีๆเดิมๆนะครับนี่ บางทีว่ารถเกี่ยวนาปีเสร็จเอาไปเกี่ยวนาปังเนี่ยโอ้บางทีไปไม่เป็นเหมือนกันครับ ขนาดที่ข้าวไม่ค่อยงามนะนี่ อ่า ได้ดมกลิ่นฟางก่อนเขาเลยบอกคิด โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง นะปังนะหนูไม่ใช่หมูกระทะบอกเลย อ้าวเปลี่ยนคนขับแล้วครับ เปลี่ยนคนขับครับให้จันแงบขึ้นลองบ้าง น้องมันไม่เคยเกี่ยวนาปังเนาะก็จันแงบเขาเคยเกี่ยวครับ ต้องใช้เทคนิคและฝีมือนิดหน่อย อ่า อ่า เจ้านี้เขาเกี่ยวนาปังทุกปีครับเมื่อก่อนนะ เบาด้วยลูกเพ่ เข้าเป็นก้อนครับ เอาสูตรใครสูตรมันครับรถ รถใครรถมัน แต่รถผม อ่าผมขับคนเดียวทำคนเดียวครับ ได้ทั้งนาปีนาปังรถผม เพราะว่าก็กว่าจะได้กว่าจะลงตัวเหมือนกันนะ เอาค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มาให้กำลังใจน้องครับ อยู่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านนะครับ ค่อยปรับเปลี่ยนกันไป เดี๋ยวก็ได้เองแหละ แต่ว่านาปังมันไม่เยอะครับ น้อยถึงฤดูแล้งถึงหน้าแล้งก็ไม่ค่อยมีครับ เอาอาจารย์เงียบใช้สูตรตัดสูงครับ อาจารย์คริสใช้สูตรตัดต่ำ <laughs> สูตรใครสูตรมัน อ่า แต่ผมไปเกี่ยวนาปังนะ ปากผมถูไปกับพื้นเลยนะครับ เขาต้องการฟางครับช่วงหน้าแล้ง เกี่ยวแบบนี้ไม่ได้ครับ คือเกี่ยวยังไงก็ได้ให้ฟางได้ฟางเยอะที่สุดนะครับ ตอนเกี่ยวนาปังนะที่ผมเกี่ยวนะ เขาต้องการฟางครับ อัดฟางหน้าแล้ง อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ